นั่งรถไฟออกมาตั้งแต่ที่3ของวันจันทร์ฉันใช้เวลามานานกับสิ่งที่ฉันนั้นต้องทำฉันเฝ้ามองนาฬิกาตั้งแต่เมื่อวานฉันนอนไม่เต็มวันเมื่อวันอาทิตย์เธอบอกจะมาแต่เธอก็ลาไปทำงานอังคารเธอก็ไม่มาเธอบอกจะไปบรรยาที่ลำปางฉันเลยไม่คิดอะไรเธอพูดออกไปฉันกลัวเธอรำคาญฉันกลัวเธอรำคาญ ฉันกลัวเธอรำคาญ รู้สักวันหนึ่งเธอคงต้องจากไป รู้สักวันหนึ่งเธอคงต้องหมดใจและฉันก็รู้ดีว่าไม่ควรไปโทษใครหลังเธอไว้ไม่ได้เลยต้องทนเห็นเธอจากไปมันผิดที่ฉันเองที่ทำใจไม่ได้อยู่คนเดียวมันติดที่ฉันเองที่เก็บเธอเอาไว้ในใจทั้งที่ฉันก็รู้ว่าเธอต้องการจะไปแต่ถ้าหากว่าเธอไม่ไปฉันให้เธอได้ทุกอย่างยกเว้นให้เธอไปเป็นของใครนั่งรถไฟออกมาตั้งแต่ที่3ของวันจันทร์ฉันใช้เวลามานานกับสิ่งที่ฉันนั้นต้องทำฉันเฝ้ามองนาฬิกาตั้งแต่เมื่อวานฉันนอนไม่เต็มวันเมื่อวันอาทิตย์เธอบอกจะมาแต่เธอก็ลาไปทำงานอังคารเธอก็ไม่มาเธอบอกจะไปบรรยาที่ลำปางฉันเลยไม่คิดอะไรเธอพูดออกไปฉันกลัวเธอรำคาญฉันกลัวเธอรำคาญ ฉันกลัวเธอรำคาญ ตั้งแต่ฉันได้ใบแดงมาเป็นทหารฉันอยู่ที่นี่มานานจนกลัวว่าเธอจะไปเธอคงไม่รู้อะไรว่าอยู่ที่นี่มันทรมานเพราะคิดถึงเธอในใจ มันทรมานนั่งรถไฟออกมาตั้งแต่ที่3ของวันจันทร์ฉันใช้เวลามานานกับสิ่งที่ฉันนั้นต้องทำฉันเฝ้ามองนาฬิกาตั้งแต่เมื่อวานฉันนอนไม่เต็มวันเมื่อวันอาทิตย์เธอบอกจะมาแต่เธอก็ลาไปทำงานอังคารเธอก็ไม่มาเธอบอกจะไปบรรยาที่ลำปางฉันเลยไม่คิดอะไรเธอพูดออกไปฉันกลัวเธอรำคาญฉันกลัวเธอรำคาญ ฉันกลัวเธอรำคาญ รอเธอมานานๆตั้งแต่อังคารที่ผ่านมาเธอเปลี่ยนไปฉันไม่เหมือนเดิมแล้วเอวาตั้งแต่เริ่มรักมาถึงตอนนี้เธอเปลี่ยนไปฉันให้ในสิ่งที่เธอต้องการไม่ได้ฉันมีแค่เพียงใจ8 ชั่วโมงที่ผ่านมาฉันปาดน้ำตาไม่ให้มันไหลเธอหายไปไม่เคยบอกลาไม่รู้ว่าเธอน่ะไปไหนไม่รู้ว่าเธอมีใครหรือเปล่าไอตัวฉันเองก็สงสัยไอตัวฉันเองก็สงสัย